ทำอะไรอยู่เบน นี่น่าจะเป็นการนอนครั้งสุดท้ายของเอเลียสก็ได้นะ เออนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เจ๊คติดเครื่องเลย ไปกันเถอะ
เช้าแล้วหรือวะเนี่ยแล้วก็มาสตาร์ทรถแถวเนี่ยวันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วเนี่ยไอ้เบน ดีมึงเล่นยกออกมาทั้งเตียงเลยเหรอเนี่ยเรื่องแบบนี้เนี่ยมึงลงทุนกันจริงๆเฮ้ยไม่เอาแบบนี้หรอวะช่วยกูด้วย
ดูนั่นสิเอเลียสมานู่นแล้ว เป็นที่นอนที่ไม่เหมือนใครจริงๆ และก็ไม่มีใครเหมือนด้วย
เฮ้ย
ขอโทษน้องชาย
แล้วถ้ากูปวดขี้ขึ้นมามึงทำไงอะ
เฮ้ย ออกถนนใหญ่ไปแล้ว เฮ้ยเนี่ยเธอเขาทำอะไรกันอะเฮ้ย มีคนมองเยอะเลย ไม่มองได้ไงล่ะ
โอ้เวรกรรมอะไรของกูแท้ๆเพิ่งตื่นขึ้นมาก็ได้พบกับความเหี้ยเลย มึงให้กูนอนดีๆไม่ได้หรือไงเนี่ยมึงไปจับมัดกับซาเล้งพ่วงข้างไปไว้สัตว์ มึงรู้ปะเนี่ยมันเสียวขนาดไหนมันสูงนะเว้ย พูดไปไม่ก็ไม่ได้ยินกูอีกพวกนี้เนี่ย นี่สปอนเซอร์เตียงเข้ามึงปะเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วยไปช่วยกูเลยดิ แม่แม่จ๋าแม่จ๋ามันเอาเชือกเส้นเดียวมารับประกันชีวิตกูได้ไง โอ้พระเยซูโปรดช่วยลูกด้วยโอ้โอ้มันจะพากูไปไหนเนี่ย เฮ้ยพวกมึงเข้ามาในป่ากันแล้วนะเว้ยมึงจะมาหาเห็ดกันก่อนเหรอโอ้เวียนแล้วกูเออเออกูลืมกูลืมซะงั้นกูลืมมาหนังกระติกมาเผื่อจะได้ยิงกระปอมแถวนี้มึงไม่บอกล่วงหน้าก่อนวะพวกมึงอะเฮ้ยมึงไม่ห่วงกูเลยเหรอ บัดไปดูอะไรเลยเออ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 หามึงว้าว้าว้า โอ้ขอบใจมากนะครับที่ผมได้สัมผัสกับธรรมชาติทุยเฮ้ยเฮ้ยหลุมมึงก็ผ่อนบ้างนี้กูเป็นผู้โดยสารนะเว้ยหยุดกูจะเปียก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกลงไปนี่น้ำพัดกูหายเลยเนี่ย มึงไม่รู้หรอกกูไม่ได้ใส่กางเกงในผมปิวไปนี่เห็นหำแน่นอน จอดซื้อกางเกงในให้กูก่อนได้ปะ ไอ้เบนกูมีเรื่องอยากขอร้อง
อะไรเหรอ
เอากูลง เอากูลงได้เปล่า ปล่อยกูไปเถอะแถวนี้มันฟาร์มหมูเหม็นขี้หมูกูสลบแล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนเอเลียสนี่นายเป็นลมเหรอเนี่ย เออจอดจอดรถก่อน โอ้พระเจ้าช่วย เอเลียส
เอเลียส
เอเลียสนี่เขาเราลงไปดูดีกว่า เอเลียสเป็นอะไรไหม
กูต้องถามมากกว่าว่าพวกมึงเป็นอะไร กูนี่จะไม่ไหวแล้วกูเบียนหัวไปหมด แล้วก็ยังมาเปิดผ้าห่มกูนะรับรองกูตดใส่เรียบร้อยแล้วเมียไงสีนี่เราบ่มักบอกมีไม่กูก็ไม่ชอบเหมือนกันปล่อยกูได้ละ กูต้องการลงตอนนี้แกเชื่อกูด้วยกูทำไม่เป็นเนี่ยแล้วก็หิวข้าว
เออหิวข้าวใช่ไหมเอเลียสบอกว่าหิวข้าวใช่ไหมล่ะงั้นเราเออจะมาแวะซื้อข้าวให้กับเขาก่อนนะ ไหนเออรถรถเข้ามาหรือยังอ่ะ อ๋อนู่นไงตรงนู้นตรงนู้น
โอ้ยแล้วพวกมึงจะพากูมาตรงที่คนเยอะทำไมแล้ว
เออเอาไปจอดตรงไหนดีนะ
มันทำอะไรกันมาเนี่ย
คุณป้าถึงกับยืนงงเลย จอดไว้ตรงนั้นแหละหน้าห้างเลย เป็นไงบ้างเอเลียส
กูไม่กล้าสบตาใครเลยเออเฮ้ย
อะไรเอเลียส
มึงคิดว่าทำดีแล้วล่ะ
ฉันคิดว่าจะทำดีที่สุดเลยนะการแกล้งครั้งนี้
เออแต่ก็ดีของมึงนะมีคนผ่านไปผ่านมากูเห็นนมเขาด้วย
เอเลียสนายนายอยากกลับไปนอนไหมหรือว่ายังไง
แน่นอนว่ากูจะกลับไปนอนมากๆตอนนี้
แต่ฉันว่านายนอนตรงนี้ดีกว่าบรรยากาศดี
เฮ้ยคนแก่นมวิญญาณจะเดินผ่านได้ไหม เออกูหลับได้ไงวะเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันนอนก็นอนสูงขนาดนี้คงไม่มีกระเทยขึ้นมาข่มขืนกูหรอกมั้ง
เอเลียสนี่เช้าวันใหม่แล้ว
ว้าวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไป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 
ไอ้พวกมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ไม่นะ
อ้าเรื่องเหี้ยสุดๆไปเลย
ไปลุยกันต่อเลย
ว้าโอ้ยโอ้ยมึงมีอะไรทำกันจริงๆจะไม่พวกมึงเนี่ย โอ้ยโอ้ยมันมันโดนฉันอ่ะอ่ะ
ว้าวคริสตันเป็นไงบ้างอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงสนใจกูดีกว่ามันเนี่ยโอ้ยเสียบแขนมากเลยอะ
ไม่รู้ว่าสองคนนั้นเป็นอะไรบ้างนะ
เฮ้ยเหมือนเตียงจะตกเลยอะ
งั้นเรารีบบอกให้คริสตันจอดดีกว่านะโอ้พระเจ้าช่วย แย่แล้ว เป็นไงบ้างเนี่ยเอเลียส
เฮ้ยไม่ดีแน่เลยแบบนี้นะ
เฮ้ยรถเป็นอะไรหรือเปล่าวะนายทำรถเขาเป็นอะไรไหมเนี่ยเอเลียสเฮ้ยลงมาทั้งเตียงเลย เอเลียสเรียบร้อยแล้ว